สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยกับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาโคกพี่น้อง ที่พ่อใหญ่กานต์อัดน้ำไว้เนาะครับเนาะ ตันน้ำไว้ อัดน้ำไว้ กักขังน้ำไว้พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะครับเนาะ ฝนมันบ่ตกจะเป็นอาทิตย์กว่าละ นาโคกบ่ได้รับน้ำฝน แต่ว่าที่ผ่านมาฝนมันตกหลาย ฝนมันตกแฮง ก็อาศัยจังหวะที่ว่าฝนมันตกแฮงช่วงนั้นแหละพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาอัดน้ำคันแทไว้ ตันน้ำไว้ อัดน้ำไว้พี่น้อง เพราะว่าย้านฝนทิ้งช่วงนะ เพราะว่ามันเป็นทุกปีนะครับนะ ถ้าฝนทิ้งช่วงเดี๋ยวน้ำมันจะบ่มี พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาตันน้ำไว้ อัดน้ำไว้พี่น้อง ข้าวก็กำลังงามเลยนาโคก นี่ครับ สองไฮ่ น้ำหลายนี่ สองไฮ่พี่น้อง ไฮ่นี่ก็น้ำหลายอยู่นี่ น้ำหลายอยู่ ไฮ่นี่พ่อใหญ่กานต์เอาปุ๋ยยูเรียพี่น้อง มันเป็นดินดุดใหม่ ทางพุ้นมันเป็นดินบ่ค่อยมีฝุ่น พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาผิวๆ ไว้นะ โรยบางๆ พี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวก็กำลังขึ้น เบิ่งติละเนี่ย ถ้ามันมีน้ำแบบนี้ เฮาเอาปุ๋ยมาผิวได้เด้พี่น้องนี่ ถ้ามันมีน้ำเด้อ ถ้ามันบ่มีน้ำอย่าเอาปุ๋ยมาผิวเด้พี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันเกิดเร็ว หญ้ามันจะท่วมข้าวซะก่อน ถ้ามันบ่มีน้ำแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนี่ พอเฮาเอาปุ๋ยมาผิวนี่ หญ้ามันบ่ขึ้นแล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าเฮาขังน้ำไว้เนาะ เฮากักขังน้ำไว้ เบิ่งติละเนี่ย โอ้ ข้าวกำลังงามพี่น้อง ข้าวกำลังงามเนาะครับเนาะ ข้าวกำลังงาม ไฮ่ใต้ก็คือกัน มีน้ำคือกันพี่น้อง ไฮ่ใต้ก็มีน้ำ ไฮ่หนอง ไฮ่ใต้นี่ มีน้ำคือกันนี่ เบิ่งติละนะ โอ้ กำลังงามพี่น้อง ข้าวก็กำลังขึ้น กำลังงามเนาะครับเนาะ เดือนหน้าพุ้นละ ถ้าจะเอาปุ๋ยมาหว่านเนาะครับเนาะ หว่านเป็นกิจจลักษณะ เริ่มตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป สิงหากันยาเนี่ยละพี่น้อง หว่านปุ๋ยเนาะครับเนาะ สิงหากันยา แต่ว่าปีนี้เบิ่งแล้วน่าจะหว่านรอบเดียวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าประหยัดทุน ประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ ประหยัดต้นทุน ปุ๋ยหว่านรอบเดียวหั่นล่ะ เอาสูตรที่มันตรงกับดินตรงกับข้าว แล้วก็หว่านรอบเดียวรับรวงไปเลยพี่น้อง รับรวงไปเลย ประหยัดต้นทุนเฮาไปนำเด้ ประหยัดต้นทุนเฮาไปนำ ปีกายก็หว่านรอบเดียวพี่น้อง มันก็ได้ข้าวหลายคือเก่า หว่านสองรอบก็ได้ข้าวหลายคือเก่า หว่านรอบเดียวก็ได้ข้าวหลายคือเก่าพี่น้อง น่า แต่ว่าถ้ามีเงินเฮาก็หว่านสองรอบหั้นนะ มันดีเนาะครับนะ ถ้ามีเงินนะ เพราะว่าช่วงข้าวมันน้อยๆ ช่วงนี้ละ ข้าวได้เดือน เดือนปลายนี่แหละ เฮามาหว่านปุ๋ยรองพื้น มาหว่านปุ๋ยสูตรเริ่มต้น ให้ข้าวมันแตกกอ ให้ข้าวรากมันแข็งแรง ลำต้นแข็งแรงเนาะครับเนาะ ดินเหนียวก็ อีหยังอะ สูตร 16-20-0 พี่น้อง ดินเหนียวดินทรายก็ 16-8-8 ก็ได้ 16-16-8 ก็ได้พี่น้อง เอาผสมยูเรียจักหน่อยหนึ่งครับเนาะครับเนาะ ผสมยูเรียจักหน่อยหนึ่ง <coughs> พอได้ให้ข้าวมันเขียวแตกกอได้ดี แล้วแต่ว่าไผจะเลือกใส่สูตรหยังล่ะครับ เพราะว่าคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะมีสูตรของเจ้าของ แต่ว่าสูตรพ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาสูตรที่ปุ๋ยมันถูกหั่นล่ะพี่น้อง ส่วนมากพ่อใหญ่กานต์ก็ใส่แบบ 18-45 จั่งซี้นี่ กระสอบมัน 18-45 มันของอีแตนมันถูกกว่าหมู่เด้พี่น้อง มันถูกกว่าหมู่เนาะครับเนาะ มันถูกกว่าหมู่ ตะกี้อีกาหนึ่งมันก็ถูกอยู่ แต่ตอนนี้ราคามันไปสูงแล้วพี่น้อง ราคาสูงเลย ตะกี้ 18-45 อีแตนนี่มันราคามัน 450 แค่นั้นเด้ ปีนี้มัน 700 800 พุ้นเด้พี่น้อง ปุ๋ยอะ ก็ถือว่ามันก็ยังถูกกว่าปีกายอยู่ ปีกายมันกระสอบละพันปลายพุ้นเนาะ จนพ่อใหญ่กานต์บางหม่องมันข้าวมันงามอยู่แล้ว พ่อใหญ่กานต์บ่หว่านเลย <laughs> ประหยัดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดต้นทุนครับ นี่แหละครับข้าว ปลาก็เริ่มขึ้นมาอยู่แล้วล่ะ ปลาน่ะ พอมันมีน้ำ ช่วงนี้ปลาก็เริ่มขึ้นมา ก็มาวางไข่พี่น้อง มาวางไข่ในนาข้าวนะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ อีกจักหน่อยฝนตกน้ำหลายพุ้นน่ะ เดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา ลมมาพุ้นละ ฉุยๆ พุ้นละพี่น้อง ข้าวเหลือง ปลาเริ่มลงลีพี่น้อง ยามนั้นมากะค่อยมาเอาปลาลงลีกันพี่น้อง มายามลีเนาะครับเนาะ มายามลีกัน ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเด้อพี่น้อง มันตามพยากรณ์แล้วภาคอีสานจะตกหนักก็จะเริ่มตกนี่วันที่ 17 พุ้นละพี่น้อง 17 ฮอด 20 นั่นล่ะพี่น้อง ฝนจะเข้ามาหลายอยู่ ช่วงนี้ก็ว่าฝน 40 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบ่ตกจักมื้อ บางทีมันก็ฮ้องตึมๆ อยู่เด้ฟ้า แต่จักตกไส ครึ้มมาครึ้มมาหาย ครึ้มมาครึ้มมาหาย <laughs> คือกันบ่พี่น้อง เนี่ย บ้านไหนหม่องไหนฝนตกก็บอกได้เด้อ พุ้นเด้ มันไปตกกรุงเทพฯกรุงไทยพุ้นเด้พี่น้อง ซุมบ่มีนาพุ้นเด้ มันไปตกน่ะ ชลบุรีพุ้นมันตก ระยองพุ้น แต่ว่าทางนี้ก็ยังมีข้าวมีนาอยู่เนาะ แต่ว่ากรุงเทพฯ ไปตกกรุงเทพฯพุ้นละพี่น้อง ฝน เอา ก็ขึ้นอยู่กับร่องมรสุมที่มันจะพัดผ่านไปทางไหน มันก็ตกทางนั้นแหละเนาะครับเนาะ ถ้ามันพัดผ่านบ้านเฮา ถ้าลมมันแฮง ลมเทิงๆ มันแฮง มันก็ตกบ่ได้เด้พี่น้อง ตกก็ป๊อกไป <laughs> ส่ำคนอพยพนี่แหละนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็รอเบิ่งสถานการณ์กลางเมืองไปนำพี่น้อง วุ่นวะวุ่นวาย อู้ เนาะ ประเทศไทยบ่ได้เดินหน้า บ่ไปไสมาไสพี่น้อง เกษตรกรเฮานี่ดีเนาะ เป็นตารู้ตนว่า เฮ็ดนานี่มันต้องเฮ็ดซุปีเด้เนาะ เมื่อยสิตายนี่ ไหนจะตัดหญ้าคันแท ไหนจะหว่านข้าว ไหนจะนี่ บ่เฮ็ดบ่ได้ ถ้ามันเมื่อยอย่าไปเฮ็ดก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดก็ปล่อยรกร้างไว้ มันก็บ่ได้เด้พี่น้อง เปลี่ยนอาชีพ จักสิเปลี่ยนอาชีพหยัง อาชีพทุกอาชีพต้องมีต้นทุนเบิดเด้พี่น้อง ให้ไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่มีเงินทุนหลายปานนั้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดเป็นฟาร์มเลยมันก็บ่ได้ นั่นนะ ทุกอย่างต้องมีต้นทุนเบิดพี่น้อง บ่ว่าเฮ็ดหยัง ขนาดเฮาปลูกผักปลูกไม้ เฮายังต้องมีต้นทุนเด้พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดน้อยๆก็ไปซื้อเม็ดในมาแน่น่ะ ก็ยังไคอยู่ จกเงินในกระเป๋าได้อยู่ แต่เฮ็ดเป็นหลายๆเลย เป็นไร่ๆเลยจังซี่ มันก็ต้องลงทุนล่ะพี่น้อง แบบนั้นเนาะครับเนาะ จ้างแรงงานแน่หยังแน่น่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดสวนก็ได้พี่น้อง สวนหรือว่าปลูกผักปลูกไม้นี่ หรือว่านานี่พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเกิน 1 ไร่ขึ้นไปนี่ มันจะเป็นธุรกิจเด้พี่น้อง เพราะมันต้องจัดจ้างแรงงานเข้ามาซอยเนาะครับเนาะ ปลูกผักปลูกไม้ ซอยเก็บ ซอยหว่านเมล็ดนี่นะ มันจะเป็นธุรกิจเข้ามา อย่างเฮ็ดนานี่คือกัน ก็เป็นธุรกิจคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีการจัดจ้าง จัดจ้างรถไถแน่ มาไถปั่นพี่น้อง มาหว่านแน่ ไปซื้อปุ๋ยแน่น่ะ เห็นบ่ มันก็ต้องมีต้นทุนเบิดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าภาวนาว่ารัฐบาลที่เข้ามา บ่ว่าชุดไหนล่ะพี่น้อง บ่ว่าพรรคไหนที่เขาได้มาเป็นรัฐบาลก็วิงวอนอย่างเดียวก็คือให้ซ่อยเหลือชาวนานั่นแหละพี่น้องเนาะครับเนาะ อย่างน้อยก็เงินไร่ละ 1,000 บาท หรือว่าราคาข้าวแน่ หรือว่าค่าบริหารจัดการข้าวหั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะ เบิ่งแยงแน่ อันไหนโครงการที่มันดีๆก็สืบต่อเนื่องไป บ่ว่าเป็นของไผก็ได้เนาะครับเนาะ เป็นของไผก็ซ่างมันละ แต่ว่าไผเข้ามาแล้วก็ผลักดันให้เกษตรกรชาวนาเฮาได้ลืมตาอ้าปากได้ก็ยังดีเนาะครับนะ ลืมตาอ้าปากได้ก็ยังดี อ่ะ คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ถ้าเว้าหลายมันยาวโดเนาะ มันยาว เรื่องการเมืองนี่ ค่อยเบิ่งไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ พ่อใหญ่กานต์ก็ติดตามอยู่ ติดตามอยู่ว่าจะออกมา จะออกหัวออกก้อย หรือว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เอา ก็ว่าไปตามกระบวนการหั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ